เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยทุกคน
สวัสดีค่ะป้า
คอมสองเครื่องค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ คุณป้าจ๋า
ป้า
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จตุพรอ๋อขับรถอยู่ทิ้งไว้สองเครื่องเลยเปิดทิ้งไว้เลย
เดินทางปลอดภัย
อ๋อบ้านในแต่ไอแอนชอบเลยเนี่ยมินิมอลมินิมอลเต็มไปหมดเลยอืม
มาดูป้าจะพูดถึงยายสมรเด้อจ้ะ ฟังดีๆเด้อค่ะ เอฟ ซี อยู่กับยายสมร ชาแนลจ้า
เราก็ไปซ้าย
ไปของน้ำแล้วนี่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว
เราจะเลี้ยวซ้ายไปศรีสะเกษ จะแล่นไปยังศรีสะเกษเดี๋ยวนี้โอ้ย
พี่ที่วัดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่
มีสุรินทร์กับศรีสะเกษสิไปสุรินทร์ศรีสะเกษ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันไปศรีสะเกษ อืม
ตีไฟเลี้ยวเข้าไปหลังรถพ่วงเนี่ยโอ้ย
อ่ะไอเนี่ยทำเมได้อะไรประมาณเนี้ยจะ จะให้นอนจะให้นอนด้วยนะครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ในในคลิปนั้นน่ะทหารก็บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยยายหมดกำลังใจอะไร ก็เป็นอะไรที่บรรยากาศในแบบว่าเราก็ดูแล้วก็ถึง เอ ไอ จะทำอ่ะเนาะ เอ ไอ หรือเปล่านี่แหละเป็น เอ ไอ หรือมั้งที่เป็นคุณยายนั่นน่ะแต่ก็พอได้ได้หัวเราะบ้างนะคุณสุวรรณาบอกค่อยก็ดูสานวนานเห็นบ่ เออเออทหารเสียขวัญใช่ไหมยายพูดอย่างเงี้ยทหารเสียขวัญหมดเลย
ใช่เหรือป้า
ป้าก็นึกมันเป็นอะไรที่แบบเออเราฟังแล้วเราก็น่ารักนะอันนั้น
โอ้
เอ ไอ เขาทำหรือเปล่าไม่รู้ ป้าก็ได้หัวเราะเลยเออ ยายก็ยอมพลีชีพเลย แต่ทหารก็ไม่กล้าไงถ้าหากว่ายายไม่พูดทหารคงจะแบบ สู้เต็มที่นะ
<laughs>
เออแบบมีพลังใจเต็มที่พอยายพูดออกมาปั๊บ
เดินทางปลอดภัยค่ะป้าลุงทุกคนเลยค่ะ
ทหารก็แบบยึกยึกยึกยักแล้วในความคิดแบบนี้ทุกคนก็เลยมันพอได้อมยิ้มพอได้หัวเราะไปได้นะก็ก็น่ารักดีไปอยู่แล้วคุณประภัยบอกไอ้ที่หลบที่หลบไปแบบนี้ก็คือหลบยายสมรนะคะ
คอยดูนะป้าพูดถึงยายสมรด้วย
ที่เราไม่อยากจะไป คือหลบยายสมรนะเอาง่ายๆเลยทุกคนน่าจะ เอ ไอ แล้วป้าอะพูดถึงก็มาเลย
ป้าพูดถึงยายสมร
ยายสมรสวัสดีค่ะวสันวะโอ้ยเนาะฮะยายสมรรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยค่อยจะหลบเจ้ายิ่ ก็หลบเขาเห็น นี่กะ ฮะ รู้ไหมค่อยกับลุงนี่หมดเจ้ายิ่งกระหลบเขมรอีก
เสียงมันไม่ชัดค่ะป้า
มาทักอีกป๊อดเถอะ
มันเบลอร์ค่ะป้า
ปวดโทษแล้ว อายุอยู่จริงเลยแหละพูดถึงปั๊บก็เข้ามาปั๊บเลย คนคนอะไรก็ไม่รู้
จอบซอก
เออ ต้องใส่จอบแล้วเห็นเราเข็นไทเกอร์อมขึ้นไล่จอบแล้ว อืม อย่าพูดว่าอยู่จอบไหนก็อย่าพูดเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอยู่ไหนไม่ต้องพูดอะไรแล้วไม่อยากรู้แล้ว เออ
คุยไม่รู้เรื่อง บอกจะว่าอย่าบอก
แมวเหมียว โอ้เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่กับเรานานแล้วนะ ไม่มีค่ะมีแต่ผู้เฒ่าไปด้วย
บ้านหนองครับ เจ้าก็ เขาว่าให้บอกเอ้ย
เออ แม่สมรเขาไม่ให้บอกเขาไม่ให้บอกเจ้าน่ะ อยู่ตรงโน้นเจ้าอย่าบอก ถ้าไปแล้วเจ้าทำไม่ต้องทำนะจะเป็นที่พักที่อะไรก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวจะโดน พูดให้ฟังเด้อพูดให้ฟังเด้อ ผู้เฒ่า
ฟังอยู่ค่ะป้ารู้อยู่ค่ะป้า
ไปจัดการผู้เฒ่าอยู่ไหนนะ
ไม่ได้ทำคลิปก็ไม่ได้ถ่าย
เออ เสือบอกเสือปวดหัวมากเลยไอ้สมรบอกรอที่แมคโครสุรินทร์นะ
<laughs>
ป้าได้ยินคำนี้ปั๊บป้ารีบซื้อของเลยเสือซื้อของซื้อของ กะว่าจะไปซื้อของแถวโน้นก็ เปลี่ยนใจซื้อของที่สกลนครเรียบร้อยเลย
ซื้อมาก็ดีเหมือนกันป้าที่นี่ไม่ค่อยมีของ
เจเล็กสวัสดีค่ะทักทายนะคะทุกคน จริงๆค่อยคิดอะไรออกอย่างหนึ่งแล้ว ยายสมรเจ้ายังอยู่หรือเปล่า
อยู่อยู่
ค่อยคิดออกอย่างหนึ่งแล้วเมื่อกี้ค่อยพูดถึงคลิปในช่องตอตอ
เออ
เจ้าเป็นเจ้าเป็นคนที่ชอบตอตออยู่แล้ว
ยายฟังอยู่ ยายฟังอยู่
ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่มียายคนนั้นเขาบอกอ่ะ
ฟังอยู่กับป้า
ที่ป้าเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยยายสมรไปทำคลิปอันนั้นเลยไป ทำสักคลิปหนึ่ง
ยายทำไม่เป็น
อืม ยายหมอนดูหรือเปล่าตอนที่ป้าพูดอ่ะ
ดูอยู่ค่ะป้าฟังอยู่ค่ะ
ที่บอกคุณยายคนนั้นบอกอ่ะ เออถ้าใครจัดการ ข้างแม่ได้นะอืม ยายจะนอนด้วยเลย ยายสมรไปทำเลยนะนั่นน่ะไปดูแล้วก็ไปดูแล้วก็ไปทำดู
ทำไม่เป็นค่ะป้า
หน้าตาคุณยายคนนั้นเหมือนยายสมรมากเลยอ่ะ
อย่าทำให้ทหารหมดกำลังใจนะยาย
อืม จริงยายในคลิปมันน่ะหน้าตาเหมือนยายสมรมาก เหมือนกันเลยนะ ถ้ายายทำเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะ
เหรอคะ <laughs>
อ่า
ทำไม่เป็นนะป้า
แต่เขามีแต่สร้างขวัญกำลังใจนะยาย
ทนายสักกลิน คุณอัญชลีนะทุกคนว่าสร้างวาแถวถอดวะ <laughs> คุณประภัยก็ดูแล้วเขา อยู่ค่ะป้าวสันมานั่นได้การเลย ยายสมรจะไปทำเลย ถ้ายายสมรไปทำเดี๋ยวค่อยจะรอเจ้าอยู่ตรง ปลายต้นตาล
รอ
<laughs>
รอสูงเนาะถ้าไม่สูงยายสมรจะปีนขึ้นมาทานมาหาได้นะ
แกไปดักรออยู่ปลายตาลนะตอนนี้
ทำไม่เป็นค่ะวสันวะ โอ้ บัดห้าเต้นอยู่หน้าห้านก็เต้นเป็นเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตก ถนนยังเปียกมากอยู่
สุรินทร์ฝนตกทุกวันเลยป้า
จริงหรือเปล่าป้าฮะ ค่อยบอกจะไปรอเต้าอยู่ปลายต้นตาล อย่าบอกนะว่าเต้าจะตามค่อยไปอีกอ่ะ โอ้ เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะวสันว่าจ้าเจ้าอยู่ตรงนู้นก็อยู่ให้ปลอดภัยนะ
ค่ะ
อย่าไป ไอ้ทำคลิปตรงไหนล่ะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเขามองเห็นเจ้านะ
ค่ะ
จะแวะปั๊มหรือเปล่าไม่ยังไงวะ ไม่แวะใช่ไหม
เขาต้องทักเข้ามาบอกเขาทักเข้ามาบอกหรือเปล่า
อืม
จะได้กลุ่ม
ไม่ได้ทางเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าปั๊มใช่ไหม พวกเจ้าจะปวดห้องน้ำก็บอกนะทุ่งนามีเยอะแยะกว้างขวางมาก
ใช่ถ้ามาเสร็จนี้ต้องต้องบอกล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงนะ
เส้นนี้ไม่ค่อยมีปั๊มหรอ
แม่
ถ้าถ่ายคลิปถ้าถ่ายคลิปค่อยจนค่อยไลฟ์สดถ้าดูดคลิปค่อยจนค่อยไลฟ์สดเนี่ยค่อยจะ เลิกคบเจ้า อ๋อฝนตกบ่อยจริงๆเลย อ๋อ ปั๊มแถวใกล้ชายแดนปิดนะบ้านใกล้ๆต้องเติมให้เต็มก่อน พอใกล้ๆไปถึงค่อย ต้องเติมให้เต็มถังไว้ก่อน เมื่อเช้านี้เติมมาแล้วคนละสองพันแล้ว คันคันละสองพัน
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะป้า
เต็มถังเต็มถังมาแล้ว
เดินทางปลอดภัยค่ะ
แต่เดี๋ยวใกล้ๆจะหมดค่อยเติมใหม่ ใกล้ๆจะถึงแล้วค่อยเติมใหม่อีกทีหนึ่งตุนไว้ทุกคน ก็เป็นกำลังใจระหว่างเดินทางกันเข้ามาทักทายกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เด้ออย่าลืมกดไลค์เด้อ
จ้าป้า
เอ้า
ดูให้อยู่กดไลค์อยู่
ทำไมมันไม่ขึ้นเป็นชั่วโมงลุง ทำไมมันขึ้นไปสิบสองจุดสามเก้าแบบนี้นะ
โอ้แสดงว่า